ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องนนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆครับ อยู่หน้างานบ้านอะไรก็ไม่รู้ เมื่อคืนเราก็นอนกันอยู่สามหน่อนะครับ นี่ผมต้อมหมอผีแล้วก็จานโอครับ ยังไม่ตื่นครับ ผมตื่นก่อนอื่นผมปวดท้อง โอ้โห หน้างานเราครับ เป็นไง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับว่าเมื่อวานเราขุดถึงไหนแล้ว แต่ยังไม่ตื่นครับ หรือไม่ก็ตื่นแล้วแต่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ น่าจะตื่นแล้วแหละครับ <coughs> ดูครับสภาพแต่ละคัน นี่เป็นร่องรอยของเจ้ายักษ์นะครับ นี่ครับ <coughs> เอาขี้ตมมาเทในร่องน้ำนี่เลยนะครับ แล้วก็จะเทแต่ตรงนี้นะครับ เพราะงานนี้ไม่มีรถไถ ไม่มีรถไถมาดันนะครับ มีแต่แมคโครอย่างเดียวแหละ เทเต็ม พอมันเต็มก็เอาแมคโครมาเคลียร์ดันไปข้างในนู่นครับ เป็นสระนะครับ เป็นร่องน้ำเป็นสระ อันนี้ก็เป็นกระท่อม แต่พังแล้วครับ เมื่อวานเห็นคนแก่เขามาเก็บ ไม่รู้ว่าไอ้ตุ้มกุยหรือว่าสวายนะครับ แต่ผมมองมองไปก็ไม่เห็นมีต้นกุยเลย ไอ้ลูกยางนะครับ <coughs> โอ้ กว่าจะเต็มอันนี้ก็อีกหลายวันอยู่ครับ <coughs> เมื่อวานก็มาวิ่งอยู่นี่ตอนบ่าย 3 นะ ได้คนละ 10 เที่ยว เพราะว่ารอตาโอทำทางลงครับ ก็ไม่มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจหรอกครับคลิปนี้ ก็อยากจะพามาดูหน้างานเราเฉยๆครับ เสียงจะแหบหน่อยนะครับ เพราะตอนเช้าเสียงไม่รู้มันไปไหน ใครขโมยเสียงไปก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นสภาพของเจ้าวาเลนไทน์ครับ ก็จะตาลายหน่อยนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ วางสูงครับ รถดำอยู่สูงกว่า โอ้ อะไรนี่ เอ็มร้อยวะ หมดยังเหรอ เหมือนว่ากินแล้วครับ เอ้า ยังไม่กินเฉยวะ นี่ครับ เอ็ม 150 <coughs> นี่เมื่อวานก็พี่ต้อมเอาความเราก็ จะร่วงตรงนี้แหละครับ นี่เป็นทาง นี่ต้องเกาๆใหม่นะครับทาง <coughs> ถ้ามันหลบกันได้นี่โอ้โหงานนี้อย่างเร็วครับปากบ่อ สองคันก็จะแมคโครตักไม่ทันแล้วครับ เนี่ยมันไม่มีที่หลบกันเลยครับ เห็นไหมครับ ทางเจ้ายักษ์จอด ไกลครับเจ้ายักษ์ชอบจอดไกลๆเอาครับ จอดใกล้เขาไม่ได้หรอกครับ เขานอนไม่หลับกัน ดูเลยครับ เหลือแค่นิดเดียวเองครับจะร่วง สูงนะครับนี่เอ็นไทยอย่างนี้นี่ ดูแนวครับ สูงมากเลยครับ นี่ รอยล้อ <coughs> นั่นคือไอ้แดงๆนั่นก็เป็น เขาเรียกอะไร ระดับเขานะครับ คือลงจากระดับนี้อีก 1.50 เมตร เนี่ยระดับบน 1.50 เมตรลงมาอีก 1.50 เมตร <coughs> ดูครับ20เที่ยวหมดไปแค่นี้เองครับ ยังไม่ถึงดินแข็งเลยซ้ำครับ แต่แปลกครับไม่มีปลาไหลเลย มันเป็นเลนแบบยังไงล่ะ หาปลาไหลไม่ได้กินอ่ะ เนี่ยแมคโครยืนตรงนี้ครับรถดำยืนข้างบนครับ แล้วเวลารถดำยืนมันก็สูงครับประมาณขนาดนี้ คอยดูตะโอตักครับว่าจะเป็นยังไง <coughs> เมื่อคืนก็ ซื้อข้าวกล่องมากินนะครับ วันนี้เท่าแก่ไม่ได้กลับบ้านเมื่อวานเท่าแก่ไม่ได้กลับบ้านครับ โอ้ผมเสียดายแต่ผมไม่ได้เอาเบ็ดมา ถ้าเอามาเนี่ยไอ้คลองเนี่ยตรงเนี้ย ข้างนี้กับข้างรถจอดโอ้ปลาเนี่ยครับ <coughs> โอ้ ไอ้สองตัวนี่มาจากไหนเนี่ย ฮะ ต้องมามองเลย ไม่รู้จักเว้ย คลองนี้เขาก็จะเอาลึกเหมือนกันนะครับ เนี่ยจะให้รถถอยมาจากนู่นครับ เห็นไหมครับ จากนู่น ถอยมานี่ <coughs> มาถึงเนี่ยครับ แล้วมันจะถอยมาได้ไหมครับ แบบนี้ ดินแบบนี้ มีแต่ตีเอาคูนี่แหละมาใส่ครับ ไม่งั้นเนี่ยโอ้ทำยากครับ งานนี้เป็นงานที่แบบ เลอะเทอะครับ รถนะ รถนั่นเลอะเทอะ โอ้ เหนื่อยนะแม่เบี้ย ตอนนี้พวกตาโอกับพี่ต้อมก็ยังไม่ตื่นนะ ผมตื่นก่อน ก็ยังมีปลาอยู่นะครับ แต่เป็นปลาซิวครับ สูบน้ำเพื่อที่จะลอกครับ แก้ว โอ้ โอ้ กั้นน้ำเขาครับ เอาเสาทั้งต้นมาค้ำไว้ครับ เขาจะทำใหม่นะครับ ตรงนี้ <coughs> เนี่ยที่ผมจะบอกว่าผมเสียดายมากเลยที่ผมไม่ได้เอาเบ็ดมา ถ้าเอามานี่ปลาช่อนปลากระสูบนี่ อื้อหือ เยอะนะครับคลองนี้ ไม่รู้ว่าเขาหวงหรือเปล่า เพราะไม่เห็นใครมาเดินตีเบ็ดเลยครับ เนี่ยเบ็ดเขาก็ใส่อยู่นะ เห็นไหม เบ็ดเล็กๆอ่ะ นี่แหละตรงเนี้ย นั่น เบ็ดก็ใส่ เอ้า ไหนปลาล่ะ แต่เขาใส่เบ็ดเล็กครับ ไอ้คันเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้ายักษ์มั่งครับ ว่าสภาพตอนนี้เป็นยังไง นี่ คุณปู่ ตื่นแล้วครับ ตาโอ แต่ต้อมหมอผีครับ ยังไม่ตื่น เวลาเดินนี่มันสั่นนะครับ นี่เป็นร่องรอยของมาร์คเทนนะครับ เดินเกาๆไว้ครับ เการอบแล้วครับเนี่ย ไอ้สันนี้ก็ มาร์คเทนมาทำนะครับ ตรงที่รถพี่ต้อมจอด มาร์คเทนคันที่ เสียตินมาย้ายให้นะครับ ดูสภาพเจ้ายักษ์นะครับ เสียงแหบอะ เหมือนคนไม่สบายครับ แต่อยู่อย่างนี้ดีอย่างครับ ไม่ต้องกลัวโควิดครับ นี่เป็นไง นี่ดินที่ติดกับกระบะเจ้ายักษ์นั่น เดี๋ยวจะพาไปดู ในกระบะเจ้ายักษ์ว่ามันเป็นยังไง โอ้โห เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ตาโอดีกว่าว่าตาโอนอนหลับฝันดีหรือเปล่า โอ้มิชลินนี่ได้หมวกทหารจากไหนมาใส่อ่ะ นี่ครับตาโอนอนเต็นท์ครับ ฮะ ทำไมอ่ะ เก็บได้M100 อ่ะ คือ ผมตื่นมาเมฆดำกว่านี้อีก หลับสบายไหมเมื่อคืนนี่
น้ำหูไม่เท่ากันเลยเกีย
พี่ไม่นอนข้างบนเนาะ มีลมเข้าบ่ มันมีลมเข้าบ่นอนตรงนี้
ร้อนเลย
ไอ้มะม่วงนั้นตกทั้งคืนเลยไหม
ฮะ
มะม่วงเนี่ยต้นเนี่ย ตกทั้งคืนน่ะ
น้ำหูไม่เท่ากันเลยนะพวกภาคเก็บหูเลย
ทำไม โอ้ บ็อกเซอร์เกือบล้นหาย <laughs> ใครมันมานะเอามาตากวะ นี่ครับอยู่นี่มีที่อาบน้ำอย่างดีครับ อ๋ออันนี้เต็นท์ใคร
เป็นที่ซื้ออยู่นะ
กี่บาทเนี่ย
800 900
โอ้แพงแท้
ก็ซื้อแบบกลมๆทหารแกมันไม่มีแถวประโคนชัยไอ้แถวบ้านกวดอ่ะ
ไอแบบพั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 บมันเป็นรูปทรงกระบอกอะ ไอที่โบะไปมันกลางเองอะ
เอออันนี้ใหญ่นะ1,000 กว่าบาทอ่ะนอนหลังใหญ่
แต่มันเป็นทรงกระบอกดิ มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบบนี้
ใช่ขาดไปเซ็ง
โอ้อยู่แต่ในรถเนาะ พี่จะกลัวอะไร
คิดว่ากูเดินบ้างไง
โอ้พี่ไม่ต้องเดินหรอกเป็นง่อย เสียงอะไรจ๊ะ เนี่ยเป็นบรรยากาศยามเช้าๆอยู่ที่หน้างานก็ <coughs> อยู่สามสหายครับ เนี่ยคลองนี่นะครับที่ผมว่าผมเสียดายมากเลยผมไม่ได้เอาเบ็ดมาเนี่ย เมื่อเช้าเดินไปเข้าห้องน้ำตรงนู้นตกใจปลา มันอยู่ข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ยเดินไปแล้วมันบัวอย่างเงี้ย วัวสะดุ้งวิ่งเลย
ช่อนเนื้อ
ปลาช่อนหรือปลาอะไรนี่แหละมันไม่เห็นตัวเนาะมันค่ำๆ เมื่อคืนร้อนเนี่ย <laughs> นอนเลยร้อนสตาร์ทรถเลยแล้วผม
เสียงอยู่
ถ้ามีพัดลมเหมือนอื่นมันก็ไม่ได้สตาร์ทหรอก
ซื้อเราซื้อเลย
มีผู้ใหญ่ใจดีบริจาครองเท้าให้ตาอูไหม พี่ทำไมต้องเอานี่เชือกเขียวนี่ไหม แล้วก็มัดกับไอ้เงี้ยงตรงนี้มัน แล้วก็ รอยอันนี้มา ทำเป็นปมแค่นั้นเอง โอ้ รองเท้า ผมแต่ก่อนน่ะไม่ได้มาใส่อย่างนี้หรอกใส่เหมือนกันนี่แหละแต่เป็น มันขาดหมดแล้วอะไรเงี้ย ขาดแล้วเอาเชือกนั่นแหละ
คุณใช้มา 2 ปีแล้วเนาะ คุ้มแล้วของแท้เลย
ดาวเทียม
ใหญ่ปะเนี่ยขนาดนี้พอไหม
อ๋อ พี่ก็ รอยทางนู้นก่อน
ไม่ขนาด
เนี่ยรอยอันนี้นั่นแหละ อย่างเงี้ยอย่างงี้เลยแล้วพี่ก็จิ้มไปทั้งสองอันอย่างงี้เลย
เลย
แล้วก็ไปมัดข้างล่างเอา
ทำไมเป็นคู่แบบนี้ เท้ามือสอง
<laughs> พี่ก็ไม่ตัดไอ้ปมตรงนั้นมันออกก่อนเนาะ
ที่เอาไปปุ่มยัดไปอย่างนี้ไม่ได้โผล่มาก็มัด
ยัดได้ไหมเรา
ลำบากหายแล้วเนี่ย
ไม่งั้นพี่ก็เอานี่ เอาไฟเช็คโดนหัวเนี่ยแล้วร้อยจากข้างล่างก่อนเส้นเดียวมาเลย
เส้นเดียวอยู่ จะยาวเกินอีกเลย
โอ้ยพี่ก็ไม่รู้จักตัดบ่
ไม่ได้ตัด
เออ แล้วก็คล้อง นั่นละ เสียบลงไปคืนอีกทีทีนี้
โคตรอนาถาเลย
ไม่เสียบเชือกอะลงไปคืน
เข้ามาแล้วไป
เอาไฟเช็คโดนก่อนนะ
เดี๋ยวดิ
<laughs> นี่ รองเท้าสมัยแต่ก่อนของผม ผมก็ทำแบบนี้แหละครับ เข้าไหม เรียบร้อย แค่นี้เอง อ้าว นั่นมันไม่มาด้วย แล้วพี่จะเอาแค่ไหนทีนี้ แล้วก็มัด เอาสูงเอาต่ำแค่ไหน เฮ้ย พี่มันต่ำเกินนะนะ
ต่ำมาดีแล้ว มัดแม่งนี่ลงไปด้วย
เออ เกินไป พอแล้วแค่นั้นแหละ มัดเลย มัดข้างล่าง
เนี่ย รองเท้า
แค่นั้นแหละ แล้วมัดข้างล่างเอา มาบเขาให้ กูดเลย ตือ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม